ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า พี่น้องจ้า บรรยากาศมาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้วจ้า ฝนตกตั้งแต่มื้อคืน มื้อคืนนี่ตกแบบบ่ตกแฮงค่ะ ตกประมาณนี้แหละค่ะ ตกบ่แฮงค่ะพี่น้องจ้า ตกพอหุนหวย ตกมาอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี่มาหยุดช่วงนึง ช่วงเช้าก็ยังตกอยู่เนาะค่ะ ยังตกปรอยๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันตกบ่แฮงจ้ะ ตกเบาๆ จังซี่ล่ะ มันมาหยุดอยู่ช่วงนึงจ้ะ อยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วค่ะ ช่วงเวลานี้มาอีกแล้ว บรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนาพี่น้อง ดูท้องฟ้าทุกคน ป๊าด มืดครึ้มมาคักมาแน่ ขี้ฟ้า ฝนตกแดดออกจ้า ฤดูฝน หน้าฝนเนาะพี่น้อง ทำมาค้าขายก็ต้องทำใจทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ <laughs> เปิดปุ๊บฝนตกปั๊บพี่น้อง ดีนะลูกค้ากลับไปพอดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย คันลูกค้าบ่ได้กลับไปก็สิเปียกมันยอดกันอยู่นี่ล่ะ เอา สู้กันไปจ้ะ ชาวไร่ชาวนาก็ดีใจฝนตก มีน้ำใส่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำเต็มอยู่นี่พุ้น เสียงกบพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเต็มอยู่จ้ะ อันนี้เห็นน้ำเต็มอยู่นี่ ทางข้างนั่นก็บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง ทางข้าง ทางแปลงนั่นก็บ่มีน้ำ แปลงนี้มีน้ำหลายกว่าหมู่ บ่แม่นฝนตกฮำเด้อพี่น้อง บ่แม่นฝนตกน้ำหลายเด้อจ้ะ เพิ่นดึงน้ำขึ้นจากสระจ้ะ เพิ่นสูบน้ำออกขึ้นจากสระ เพิ่นมาใส่นาเพิ่นพี่น้อง น้ำใสดีจังซี่เป็นตา ป๊าด เป็นตาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 <laughs> ใส่เบ็ดไปนะ ปานเจ้าของใส่เป็น อัน ซิดเบ็ดไหมพี่น้อง ซิดเบ็ดปลาเข็งน้อยไปสิแหม หรือว่ามันต้องรอกอใหญ่กว่านี้ถึงเข้าค่อยสิมีปลา เพิ่นสูบน้ำใส่วันก่อนนะจ๊ะ 2 มื้อแล้วค่ะ ที่เพิ่นสูบน้ำขึ้นมาใส่ข้าวเพิ่นพี่น้อง เพราะว่า 2-3 มื้อหว่างใดมันบ่ตกจ้ะ มันเพิ่งตกเมื่อวานเนี่ย ช่วงแลงค่ะ ช่วงค่ำ ฝนตกเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ ตกแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็หยุด สักพักนึงก็ตกมาอีกเด้ปะเนี่ยพี่น้อง ก็เลยไปไสมาไสยากลำบาก ขี้คร้านออกไปไสจ้ะ เบิ่งลักษณะของอากาศแล้วเนาะ เสียงกบเสียงเขียด นี่นะ ทุ่งนาเตยกะเงียบเหงาแน่จ้ะ ช่วงเนี้ย ช่วงฤดูฝนก็เงียบเหงามา เป็นธรรมดา พ่อมอดก็บ่ได้อยู่บ้านดอกพี่น้องจ๋า เดินทางตลอดจ้ะ เฮ็ดงานตลอด เฮ็ดงานเสริมตลอด ลาวบ่อยากให้ปล่อยเวลาว่างของลาวถิ่มพี่น้องเอ้ย เพราะว่าภาระและหน้าที่หลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ลาวว่างลาวก็ไปหารับจ้าง ขับรถแมคโครลาว เพื่อความอยู่รอดจ้ะ เพราะว่าในช่วงพักวงเนาะ บ่มีงานบ่มีหยัง ก็ต้องหารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวจ้ะ อันใดลาวเฮ็ดได้ลาวก็เฮ็ดแหละจ้ะพี่น้อง มื้อวานนี้กลับเข้ามาบ้าน ได้นอนกับลูกคืนหนึ่งจ้ะ อยู่กับลูกได้คืนหนึ่ง ทางอันรถแมคโครเพิ่นก็โทรตาม ไปแต่เช้าๆ จ้ะ เดินทางแต่เช้าเพื่อที่จะได้ไปทำงาน โอ้ ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง สิ่งไหนได้เงิน บ่คดโกงผู้ใดก็ได้นะพี่น้อง เฮ็ดเบิดล่ะจ้ะ ทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มา เงินมาจุนเจือครอบครัวจ้ะ เพราะว่าช่วงพักวง ค่าใช้จ่ายหยังมันก็ยังต้องใช้คือเก่านะพี่น้องเนาะ หนี้สินก็ยังต้องใช้ ต้องหาเงินใช้คือเก่า พี่มอดก็เลยต้องดิ้นรน กำลังมีกำลังพลังงาน มีกำลัง เพื่อที่จะสู้ อายุเยอะขึ้นไปซุมื้อจ้ะพี่น้อง อายุเยอะมากขึ้นทุกวัน ตอนนี้ทำอะไรได้ก็รีบทำ เพื่อความอยู่รอดไปสำหรับพี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คนเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่ว่าต่างถิ่นต่างแดน บ่ว่าสิอยู่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศ ทุกคนก็ทำงานเพื่อความอยู่รอด หาเงินหาคำ หาเงินหาทอง เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงผู้อยู่ทางหลัง ให้ได้อยู่ดีกินดี ส่งกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พ่อมอดนำ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างบ้านต่างเมือง บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศพี่น้อง เป็นกำลังใจจากช่องต้าวลูกตาลจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน หยิบจับหยังขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้เงินไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ย ขอให้หนี้สินเบิดไปในเร็ววันเนาะพี่น้องเนาะ อวยพรให้ฮอดเจ้าของพร้อมพู้นล่ะ ให้ทุกๆ ท่านพร้อม ให้ผู้ที่เข้ามาติดตามในช่องต้าวลูกตาลนำ เพื่อคนข้างหลังได้อยู่ดีกินดี คนข้างหน้าอดทนแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ไปหาเงินต่างแดน อดทนแค่ไหน อดทนส่ำใด ไม่มีใครรู้หรอกพี่น้อง เพราะว่าครั้งหนึ่งเตยก็เคยไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เพื่อสิหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินคือกัน หาเงินมาให้ผู้ที่อยู่ทางหลัง คือพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะพี่น้อง เพื่อให้ได้อยู่ดีกินดี เพื่อให้ครอบครัวเราได้ดีขึ้น เพราะว่าพ่อแม่เขาให้มาแต่กำปั้นเนาะพี่น้องเนาะ สู้เอา ครอบครัวเตยไม่ใช่ว่าคนจะมีเงินมีทอง ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองทั้งนั้นแหละพี่น้องจ๋า เตยก็เลยเข้าใจว่าคนที่อยู่แนวหน้า เว้าง่ายๆ ซะเนาะ คนไปหาเงินทางหน้า หาเงินทางไกลบ้านไกลเมือง มันต้องใช้ความอดทนสูงแค่ใด อดทนมาก ถ้าความอดทนคุณไม่ถึง คุณไม่กลับ คุณบ่กลับบ้าน คุณก็ล้มเหลวพี่น้อง ต่อให้อยู่ตรงนั้น คุณก็ไม่ได้มีเงินมีทองที่จะกลับมา ถ้าคุณบ่เข้มแข็งพอ กว่าสิได้เงินมาแต่ละบาทพี่น้อง ไปอยู่ต่างเมืองต่างแดนเขา บ่แม่นว่าจะสบายเหมือนที่เราเห็น เห็นเขาอยู่เด้พี่น้องจ๋า ชีวิตความเป็นอยู่จริงๆ แล้วไม่ได้สบายอย่างที่ทุกคนวาดฝันไว้หรอกพี่น้อง แต่ว่าถ้าบางคนที่ไปตกสถานที่ที่ว่าเจ้านายดี มันก็ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าการเป็นอยู่มันบ่ได้ดีจั่งซั้นเด้พี่น้องจ๋า คนที่ไม่ได้ไปสัมผัสจริงๆ เขาจะไม่รู้หรอกพี่น้อง เนาะ เข้าใจความรู้สึกของผู้ไปหาเงินหาคำต่างถิ่นต่างแดนพี่น้อง เข้าใจความรู้สึก อยู่บ้านเรา ต่อให้ลำบากเนาะ เว้าง่ายๆ ซะพี่น้อง ต่อให้ลำบากแค่ใด คิดฮอดบ้าน เฮายังมีเวลามีโอกาสได้กลับบ้าน แต่อยู่ต่างเมือง ต่างประเทศ ต่างแดนนี่เนี่ย คิดฮอดบ้านใจสิขาด สมัยก่อนแฮ่งบ่มีโทรศัพท์ที่สิมาเห็นหน้ากันคือจั่งซุมื้อนี้ ได้ฟังแต่เสียงพี่น้องเอ้ย ใจสิขาดอยากคืนมาบ้าน ท้อแค่ไหนก็ต้องอดทนพี่น้อง เพราะว่าหนี้สินที่มันรัดโตเฮา ภาระที่เราต้องรับผิดชอบมันเยอะ เอาค่ะ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ จากช่องต้าวลูกตาลจ้ะ บ่มีหยังดอก <laughs> มาให้กำลังใจทุกๆ ท่านที่ติดตามช่องต้าวลูกตาลค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคน อยู่ดีสบาย ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนจ้ะพี่น้องจ๋า จากผู้อยู่แนวหลัง ต้องส่งกำลังใจให้ผู้อยู่ทางหน้าหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า